ที่มันมีอาการจุกหน้าอกเนี่ยแล้วก็เหมือนหายใจไม่ออกเนี่ยถ้าเราฝืนทนจุดนั้นนะนะ โดยการปฏิบัติเนี่ยมันก็จะผ่านได้แต่ถ้าเราไม่ฝืน เราใช้วิธีการออกกำลังกายเนี่ยเดินแล้วเรากำหนดนะกำหนดในการ นะก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาแล้วเราก็กำหนดสติให้ทันแล้วก็พอ พอเดินขึ้นไปสูงๆชั้นสองชั้นสามชั้นอะไรแต่มีอะไรแล้วเนี่ยใจมันจะเริ่มเต้นแรงนะนั่นแหละ เราก็กำหนดตรงใจเต้นแรงๆแล้วก็เดินเดินเดินถ้ามันไม่ไหวแล้วก็หยุดดูใจเต้นทิ้งพอมันปรับดูใจเต้นจนเริ่มละเอียดเริ่มสงบแล้วเราก็เดินต่อของเราไป จนกระทั่งอาการจุกมันเต็มที่เนี่ยแล้วเราก็พยายาม ฝืนผ่านไปให้ได้มันจะเกิด การโปร่งขึ้นมาได้ มีเหงื่อออกมีอะไรแต่มีอะไร แล้วเวลาเรามาปฏิบัติเนี่ยมันจะสะดวกขึ้น นะก็เป็นวิธีการ นะ แนะนำอีกชนิดหนึ่ง นะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีไอ้คลิปที่เขาถามเรื่องการดูลมหายใจแบบเร็วๆแรงๆอีกที